อยากตายใช่ไหม อีควายเอ้ยระหว่างถึงมึงวันอังคารอ่ะกูไม่เอามึงไว้หรอก ไอ้ทำตัวเป็นแสดงเก่งนะมึงคนในสยามโซนไม่มีเขาชอบใครชอบมึงหรอกนะ ทำเป็นเก่งเข้าไป ไปถึงมึง ตีนกูตีนเพื่อนกูมึงไม่จะตายสวยหรอก หน้ามึงยิ่งน้ำเน่าเละเละ หน้ามันส้นตีน เอาส้นตีนกูเพิ่มอีกไหม อีกหลีระวังกับมึง อีทาราม อีถูกโทรหาอีเบอร์ซีวอนแหนกูช้ามึงฟังเอสเจเราจะโทรมาหาคนลำต่ำอย่างมึงอ่ะฟันไปเถอะมึงอ่ะได้จินตนาการหรืออีทารามเอ้ย สมเพศพ่อแม่มึงจริง ฉลาดของมึงนะอีควายเอ้ย กะหรี่โสเพณีพ่อแม่ไม่สั่งสอนอีใครเต็มตัวอีหน้าหอย หอยหมา คนอย่างมึงอ่ะไม่สมมาเป็นคนหรอกเป็นสัตว์เดรัจฉานดีกว่า เหมาะกับมึงเยอะ โลกไซเบอร์ยังไม่เก่งนะมึง กดเงียบกูเฉยเลย ไม่กล้าพูดกูหรือไง แน่จริงก็พูดดิ ถึงดานชาติหมา เพื่อนกูเพื่อนมึงอ่ะไม่มีใครชอบมึงมึงรู้ไหมมึงรู้ไว้ดูตามสิกะโหลกมึงอย่าทำตัวเป็นอวดเก่งวันอังคารถ้ากูเห็นมึงอ่ะมึงไม่ได้อยู่สุขหรอก หน้ามึงเต็มไปด้วยรองเท้ากูนี่แหละ แล้วกูจะถามแฟซ่าว่ามึงห้องมึงเรียนอะไรบ้างแล้วมึงเตรียมเจอกูได้เลย มึงเข้าใจไหม เตรียมตัวเลยมึงอ่ะ ควายกะหรี่